สวัสดีครับนี่คือคลิปแรกใน YouTube นะครับ ชื่อนี้ชื่อว่าเด็กไม่ใครนะครับ จะเป็น YouTube คลิปแรกนะครับ เราขอเปิดตัว YouTube ครั้งแรกเลยครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Un is Happy ด้วยนะครับ
ฮัลโหล yo what's up วันนี้ชื่อช่องอัดอิดแฮปปี้นะครับ
อ่ะอ่า
ว้าว
อย่าลืมไปกดติดตามนะคะ เราจะมาถ่ายกับอันอันกันนะฮะ
ใครที่ไม่กดติดตามนะ
ผมจะเอาเทเลทับบี้ไปหาคอคุณ
ใช่ ถ้าเกิดคุณไม่กดติดตาม ผมจะเอาเทเลบี้เทเลครับ
เทเลทับบี้
ไปหักคอคุณหรือเอาหินปาใส่หัว ใช่
หินเนี่ย หินเนี่ย เนี่ย เนี่ย
นี่เห็นป่ะครับเขาทำ
อืม หินเต็มเลยอ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ครับ หินครับ
อืม หินเราสามารถปาได้นะ
หิน
นี่
แต่อย่าปานะ
พี่กุโยนลงนะ
เออ
อืม แตกเลย แตกเลย บอกเลย เออ อันโยนงั้นอ่ะดี โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือคลิปแรกนะ